สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คืออวัยวะภายนอก จากคราวที่แล้วนะคะนักเรียนที่ครูให้นักเรียนไปสำรวจอวัยวะภายนอกของนักเรียนว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนสำรวจมานั้น ตรงกับสิ่งที่ครูมีมาไหม หนึ่ง ตา สอง หู สาม จมูก สี่ ปาก ห้า แขน หก มือ และ เจ็ด ขา อวัยวะต่างๆนะคะ จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป ดังนี้นะคะ ตา เรามีตาสองตา ไว้ใช้สำหรับมองดูสิ่งต่างๆ แล้วที่ตาเรานะคะ จะมีหนังตาและขนตา ไว้ป้องกันอันตรายให้กับตา ต่อมานะคะเป็นหู เรามีหูสองข้าง ไว้ใช้สำหรับฟังเสียงต่างๆ และที่หูของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยใบหูและรูหู ซึ่งเป็นทางผ่านของเสียง ทำให้เราได้ยินเสียง อันต่อมานะคะ จมูก เรามีจมูกเพียงหนึ่งจมูก และจมูกของเรานะคะ จะมีรูสองรู ไว้ใช้สำหรับหายใจและดมกลิ่นต่างๆ ต่อมานะคะเป็นปาก ปากนะคะ ไว้ใช้สำหรับพูดและกินอาหาร ปากของเราประกอบไปด้วยช่องปากและริมฝีปาก ซึ่งภายในปากนะคะ จะมีฟันไว้ใช้สำหรับเคี้ยวอาหาร และมีลิ้นไว้ใช้สำหรับชิมรสอาหาร ต่อมานะคะ แขนและมือ เรามีแขนและมือสองข้าง มือแต่ละข้างจะมีห้านิ้ว เรามีแขนไว้ช่วยในการเคลื่อนไหวของร่างกาย และมีมือไว้ใช้จับสิ่งของต่างๆ แขนและมือจึงทำงานร่วมกัน ต่อมาเป็นขาและเท้านะคะ เรามีขาและเท้าสองข้าง เท้าแต่ละข้างจะมีนิ้วห้านิ้ว เรามีขาไว้ช่วยในการเคลื่อนที่ของร่างกาย และมีเท้าไว้รับน้ำหนักตัว ขาและเท้าจึงทำงานร่วมกันค่ะ จบแล้วนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหน สามารถเปิดดูได้ในหนังสือเรียนหน้าที่ ยี่สิบสอง ถึงหน้าที่ สามสิบ ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำหนึ่งหน้า คือหน้าที่ ยี่สิบหก ให้นักเรียนเปิดทำได้เลยค่ะ
ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา